ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้ก็ได้เวลา 3 ทุ่ม ตอนนี้ก็ฝนตก คิดอยากอิหยังก็บ่ฮู้ ต้องมาหาค้นในตู้เย็นดู เห็นมะนาวหนึ่งถุง ดูไปดูมาแล้วก็สิส้มสิซ้ำสิแห้วคักเนาะ นี่ก็เลือกก่อน หน่วยเน่าก็หลายโพด กินได้อยู่สองหน่วยละพี่น้องเอ้ย เอาไปไป กินได้สองหน่วยก็สองหน่วยส่ำนั้นละไป อยากกินส้ม ส้มบักนาว ก้อยบักนาวเนาะ เออ เอา แล้วก็ไปถิ่มถังขยะตัวบัดนี้ ไปล้าง ล้าง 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 คั้น คั้น ฮู้จักความสิปาดว่าสิปาดเปียงใดสิเนาะ เออ ก็ปาดเคิ่งวงกลมนี่ล่ะ เคิ่งหน่วยนี่ล่ะไป ปาดไป ปาดไป บัดนี้ฝนก็ตก อีแม่ก็ทันได้นอนบัดนี้ โอ้ย ในก็หลายแล้วเอามาซ้อนแคะเอาบัดนี้ เอาซ้อนมาแคะ แคะได้แคะไป แคะได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นล่ะ เออ เอา ด้วยความอยากส้มเนาะ อยากกินอะไรของเปรี้ยวๆ หั้นนะ ถ้วยก็ถ้วยใหญ่พุ้นเด้ เออ เอา ใส่ปลาร้า ใส่ผงชูรส ใส่พริกป่น ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ปานว่ารถน้ำตาลขวมน้ำตาลก็ได้ โอ้ย เอา ไป โคเล โคเล คน คน ก็ยืนกินอยู่หม่องนี้ละ เอา เดิกแล้วเนาะ ฝนก็ตก ส้มปากยาวๆ ห้องน้ำก็อย่าให้ไผเข้าเด้อ ให้ข้อยเข้าคนเดียวบัดนี้ เอา กินละ กินบักนาวสองหน่วยเนาะ ก็เกณฑ์ไป ฟ้าเหลี่ยมไป โอ้ย ก็ย้านฟ้าผ่าอยู่ซะดอก <laughs> ซ้อนตักเข้าปาก เออ ก็สิแลบลิ้นยาวข้าวโพดดอก เออ เอา เออ เอา ด้วยบุคลิกข้อยแหละเนาะ โอ้ย เผ็ดหลาย <laughs> โอ้ย นิ้วก้อยก็จักซี้ออกมาหยังนิ้วก้อยหั้นนะ เออ เอา จับ จับไป กิน กิน เทิงแซ่บเทิงส้มอันนี้ โอ้ย เผ็ดพร้อม เทิงฝนตกกะพ้อง ฟ้ากะฮ้อง ฟ้ากะเหลี่ยม กินอิ่มกินเบิดแล้ว เออ ว่าสินอน เอ้ย แสบท้องอย่างใหญ่ บ่ได้กินข้าวเด้ กินแต่ กินส้มกินเผ็ดแล้วก็แสบท้องบัดนี้ เออ เอา ป่นอีปูเนาะ กับย่างไส้ไก่อยู่ในตู้เย็น จำเบะ จำเบะ บ่อายแล้ว กินคนเดียวเนาะ กินจั่งใดก็ได้เด้ อิ อิ ก็บ้วยเอา บ้วยเอาแล้ว ดึกมา สมพื้นอีเพิ่นบ่ กินข้าวอะ กินส้มกินเผ็ดหลายอะ เอา สิท้องเสียบ่น้อ เข้าห้องน้ำบ่น้อ เอา จ้ำไป ขี้มูกก็ไหลบัดนี้ บ่เซาเผ็ด เห็นไส้ไก่เนาะ เออ เอา ตกก็ตกยามดึก ยามกลางเว็นแล้วบ่ตก งืดหลาย เอา กินอิ่มแล้วก็ลุกไปกินน้ำ เอา บ๊ายบาย